100 วันพวกเรามาเปิดร้านอาหารสุดหรูกลางป่าบอกเลยว่ามีเมนูเลิศๆทุกเมนูเลยวันนี้จะสนุกขนาดไหนเนี่ยไปดูกันได้เลยแต่อย่าลืมกดติดตามกันหน่อยนะกดไลค์ให้ด้วยวันนี้ฉันมีภารกิจให้ด้วยอ่ะ
โอ้ my god ภารกิจอะไรล่ะ
อุ้ย อะไรล่ะ
อย่างแรกเลยนะพวกเธอเห็นนี่หรือเปล่าหมวกของฉันเนี่ยให้ทายว่าอาชีพอะไรสวยทายสิพี่สวยทายสิพี่สวยทายสิ
โอ้ my god เออ
อ่ะทายมาสิมืดแล้วเนี่ยทายเร็วสิมืดแล้วเนี่ย
เออ
หนักพอกาย
โอ้โหสภาพเนี่ยนะหน้าพอกายกี่โมง
ไม่รู้ว่ามันดูกล้ามเป็นมัดๆอ่ะ
โหนบทายสิพี่อาชีพอะไร
อืมคอสเพลเยอร์สาวหัวฟ้า
เอ้ยเฮ้ยเกือบถูกแล้วแต่เกือบแล้วไม่ใช่
เอ้ย หมวกแบบนี้
อ่ะ
ชุดแบบนี้
ยังไง
อาชีพนี้แน่นอน
คือ
นักเพาะไก่
เอาไม่ก็
ถึงหน้าฉันจะเหมือนไก่แต่ฉันก็ไม่พอไก่โอ้ยพวกเธอมันแบบ
ฉันรู้
อีกรอบหนึ่งอ่ะให้รอบหนึ่ง
ว่าอ่ะ
อ่ะ
ช่างแต่งหน้า
โอ้ยนี่หล่อนดูนะกูยังแต่งหน้าตัวเองไม่รอดเลยมึงดูหน้ากูกูจะไปแต่งหน้าใครได้
ไหน ไม่ก็นั่นแหละก็นี่ไง
ยังไงครับพี่สวย
แล้วนี่ก็มันแต่งสวยแบบไม่เหมือนใครสวยแบบไม่มีใครเหมือนแล้วก็สวยในแบบของตัวเอง
อ๋อ
อ่า
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เออถูก ว้าย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้ายว้าย
โอ้ย
ว้ายความสวย
โอ้ย
ช่วยด้วย
ความสวย
โอ้ย
ขอความสวย
โอ้ย
เจาะไม้เจาะไม้ก่อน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 
แน่นอน
โอ้ยโอ้ย
เพราะความสวยไม่รอใคร
ทุกคนมานี่ก่อนทุกคนมานี่ก่อนมารวมก่อนรวมก่อนรวมก่อน
ไหนล่ะไหนล่ะ
คือฉันจะเฉลยให้ก็ได้ว่าฉันน่ะเป็นแม่ครัวหัวไก่
ตุ๊กตาบาร์บี้อ๋อ
<laughs>
<laughs> ก็จะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้
เป็นเธอเป็นตุ๊กตาบาร์บี้จะกะดีจะกะจีลูก
จักรจีจักรจีทุก
<laughs> ฉันเป็นแม่ครัวหัวไก่ฉันสามารถทำอาหารพวกเธอกินได้ด้วย
โอ้ my god
เป็นไงตกใจไหม
โอ้ my god มากแม่
อ๋อ
ใช่
ครัวหัวไก่
ข้าไปถึงแล้วตี้ งั้นฉันให้วัตถุดิบละกันวันนี้ฉันจะทำแบบว่าร้านอาหารแล้วก็ให้พวกเธอไปหาวัตถุดิบมาให้ฉันแล้วฉันจะให้พวกเธอซื้อ
ฉันไปหาวัตถุดิบมาให้เธอแล้วเธอทำของให้ฉันซื้อ
<laughs> ใช่
แล้วใครจ่ายตังค่าวัตถุดิบพวกฉันล่ะ
ก็พวกเธอไง
อ๋อก็ลืมไปเนอะว่าถ้าฉันมีวัตถุดิบแต่ฉันไม่ทำอาหารไม่เป็นฉันก็ไม่รู้จะกินอะไรใช่ไหมล่ะ
ใช่ถ้าเธอไม่สามารถเอามาให้ฉันได้เธอก็ไม่ได้กินดังนั้นเธอไปหามาเธอจ่ายเงินซื้อฉันมันจะเลิศเลยล่ะฉันน่ะเป็นแม่ครัวที่สามารถทำอาหารได้ขั้นสูงสุด
อืม
พ่อ
เลยดังนั้นพวกเธอจะต้องเอาอาหารมาให้ฉันดูนี่หนังสือฉัน
อ่า
Death Note ฉันมี
ไหน
Death Note ด้วย
เฮ้ย
นี่แล้วก็มีนี่ด้วยนี่ทุกคนดูนี่นะ
อะไรอ่ะ ไหน
ไหน
กระทะทองแดง
โอ
เฮ้ย
เอ้ย
้
กระทะทองแดง
อุ้ย
คือตอนนี้เราเป็นพ่อครัวใช่ไหมทุกคนเราจะมีหนังสือที่จะแบบว่าสามารถดูสูตรได้ด้วยนะคะสามารถทำซีฟู้ดได้นะคะบวกความหิว140ทำสเต็กได้ด้วยบวก150นะคะแล้วก็ทำซุปฟักทองบวก ความอุ่น2นาทีแล้วก็สามารถทำเป็นบาร์บีคิวได้นะคะทุกคนบวกเลือดแล้วก็บวกแบบว่า หิวด้วยค่าความหิวแล้วก็ทำเค้กแครอทได้ด้วยเค้กแครอทจะสามารถมี night vision ได้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็บวกเลือดด้วย night vision คือสามารถมองในที่มืดได้ด้วยนะคะทุกคนโดยไม่ต้องใช้ไฟฉายเลยแล้วก็มีแมงกะพรุนหัวกระสุนนะคะแมงกะพรุนหัวกระสุนเขาบอกว่าจะ boost speed แล้วก็เพิ่มเลือดด้วยเลือดแบบเต็มเลยอ่ะโอ้ยเลือดว่ะ
วัตถุดิบมาแล้วค่ะเชฟ
นี่นี่นี่
ไหนไหนไหนโอ้นี่แหละของโปรดนี่มานี่มามานี่มาวัตถุดิบของเราวันนี้ก็คือ เด็กโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยกิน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 ก่อนกินก่อนกินก่อนโอ้ยเกือบละเขาบอกว่าเอาเนื้อสเต็กลงไปแล้วก็อะไรก็ได้อีก2อันจะเป็นเนื้อสเต็กย่างนี่แน่
ด้วยนะ
โอ้ยเจ๊หิว
อะไรอะไรไม่ต้องอ่านสเต็กเอาสเต็กกินอันนี้โยนโยนโยน
ก็ฉันน่ะเป็น
เดี๋ยวเราฉันทำอาหารให้กินเลยเนี่ยสเต็กเร็ว
โอเคเดี๋ยวฉันไปหาให้
ฉัน
ฉันหาแบบ
ได้เดี๋ยวฉันจะปรุงอร่อยๆให้เลยตอนเธอกลับมาวิธีปรุงของเรานะคะทุกคนดูนะเอบีดูนะอันนี้ของอีสวยนะ
ได้ไหน อินแบบอินเดียเหรอ
ใช่แบบว่า
อ๋อ
เพิ่มความนิ่มของเนื้อหมูไอเนื้อ้นี่ไงเนื้อสเต็ก
เข้าใจได เออหนูรออันนี้แล้วกันนะเจ
นี่พี่สวยพี่สวยมีอาหารมากินหน่อยเร็วนี่นี่นี่
อยากกินอ่ะเอออยากกินอ่ะขอกินได้ปะ ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรเจ๊
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
มิสเลย
กินเลยกินเลย
เลิศเลยล่ะเออตายแล้วอุ้ย
อร่อยไหม
ทำไมอ่ะ
เออมื้อแห่งความสุขเออ
อร่อยมาก อร่อยมันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้
มันคือสเต็กแบคทีเรียน่ะ
เออ อินเดีย
เดียว
จริงเหรอเพราะอะไรเพราะเธอเอา
อะไร
โยนลงพื้นเหรอ
ไม่เกี่ยวไม่มีเพอร์เจอร์อู้
ไป เออเธอก็ได้
เราจะเอาไม้ไปใส่ให้มันขยายก่อนจะได้แบบว่าพื้นที่ร้านอาหารเราจะได้ใหญ่ๆและสวยงาม อันนี้อะไรอ่ะ แปลกๆนะเนี่ย
ซื้อไปเถอะ
ห้องครัวเราจะต้องแบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมเราจะไม่เอาแบบว่า ห้องครัววงกลมแล้วน่าเบื่อ เราจะทำร้านอาหารแบบว่าสี่เหลี่ยมนะคะทุกคนเราเบื่อวงกลมแล้ว นี่อันนี้เป็นห้องแบบว่าห้องครัวจะมีแบบว่า feel แบบเคาน์เตอร์นิดนึง โอเคเดี๋ยวค่อยย้ายวางไว้ก่อน นี่อันนี้โรงครัวเดี๋ยวนะไอเด็กพวกเนี้ยไปไกลๆเลยลำไยมันบ้านฉันมันห้องครัวฉันมันร้องอะไรเอ่ยออกไป ไปอยู่ไหนก็ไป ทำอาหารตรงนี้ดีกว่า เลิศ
เจ๊หนูมีอะไรมาให้เจ๊
อะไรเจว่ามา
เดี๋ยวเจ๊จะแบบ
จะรักด้วยเหรอ
อาเจ๊อาเจ๊อาเจ๊
เรื่องเยอะเหมือนกันแหละ
อาเจ๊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 ใช่อาเจ๊อาเจ๊เอาเลย
เอามาจากไหนม้าเหรอโอ้ วาง มีม้ามาด้วยเหรออุ้ยม้ามาเธอซื้อหมดยัง
ยังไม่หมด
โอ้ my god เธอยึดไปครึ่งหนึ่งของบ้านเลยเหรอ
อ้าวจะกินไหมข้าวจะกินไหมอ่ะ
เออ
อ๋อโอเคต้องนั่งก็ต้องกินแหละเนาะ
หรือจะยังไงหรือจะไงฮะทำกินเองได้ไหมล่ะ
โอเคโอเคก็น่าสนใจก็น่าสนใจฉันว่ามันก็เลิศเลยล่ะ
เจ๊หนูขอข้าวไว้สักสองอันได้ไหมเชอุ้ย
เอาเลยเจ๊
ขอ
เจ๊ขอครอบครัวหน่อยนะ
เอาเลยเจ๊อะไรเจ๊เจ๊ยังไม่ทำเลยจะเอายังไง
ไม่ได้ทำเลย
เอาเหรอเอาเหรอป้ามึงเจ๊มึงนะ
เอาเลยเจ๊
ข้าวไหนวะข้าว
โอ้ my god
เอาเลยเจ๊แต่เจ๊ยังไม่ทำเลยเจ๊
ไหนอะวัตถุดิบอยู่ไหนไม่เห็นมีเลยจะทำได้ไงข้าวอะฮะ
เจ๊ไปสร้างตู้แช่ไว้สิไปสร้างตู้แช่ไว้ตรงเนี้ย
แป๊บนึงสิกำลังทำเนี่ยเจ๊ นี่ตู้แช่
ตู้แช่โอ้เลิศมากเลิศมาก
my god
เออตู้แช่แช่เนื้อมาแช่เนื้อมาเออแช่เนื้อมาเออ
เลิศเลยเลิศเลย
ขออีกขออีก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
เดี๋ยวฉันทำแป๊บหนึ่ง
แล้วข้าวฉันล่ะ
อ้าวสั่งข้าวไว้เหรอเพื่อน
สั่งข้าวไว้
ไปตกปลามาสิ
สรุปมันต้องใช้ปลาเหรอ
ปลาก็จะซุปปลาไง
แล้วหมาล่ะ
ซุปหมาไง
เนี่ยนี่ไง เนี่ย
แบงซาสีเหรออุ้ยเลิศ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 
เอามาข้าวฉันเมื่อกี้ล่ะ
ฉันกินก่อนฉันหิวอ่ะพ่อกูก็หิวเป็นนะ
เอา
นี่ไง
โอ้ my god
อันนี้ไง
อ่ะเออ เอาไว้เก็บพงเก็บผัก ร้านค้าผัก เออนี่แหละเนี่ยถูกต้องหนูอย่าซนนะลูก ดอกไม้ประดับร้านหน่อยแล้วกัน เออแต่ร้านยังไม่เสร็จนะมันต้องมีแบบตรงประตูปิดก่อนเดี๋ยวมีคนไม่หวังดีเข้ามากินฟรี เนี่ยร้านอาหารเราก็จะประดับหน้าร้านแล้วกัน ให้ดูมีอะไร นี่แน่ อันเลิศอยู่ อุ้ยร้านน่ารักมากอ้าวดอกไม้ไว้หันอย่างนั้นล่ะเอ้ย เอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก ไอ้โต๊ะไว้นั่งรอ
จะได้กินยัง
ยังหิวแล้วเหรอ
ไปเอามาสองอัน
โอ้ยสั่งหล่อนสั่งใครหล่อนสั่งใคร
พวกขโมยอันหนึ่งค่ะ เร็วๆฉันนั่งรอไปเร็วๆ
<laughs>
แกว่าร้านนี้มันชาปะ
เร็วๆช้ามาก
เอ้ย
พนักงานดูสกปรกมาก
เอ้ย
อุ๊ยสวัสดีค่ะแม่ครัว
ด่าใคร
โอ้เปล่าค่ะเจ๊หนูรอกินข้าวเจ๊อยู่นะ
นี่ ใช่สะอาดมาก
อืม
เออสะอาดใช่ไหมฮะ
ผัดไทยเจ๊ฝี
ร้านมันสะอาดร้านมันสกปรกใช่ไหม
<laughs>
เจ๊ผีหรือเปล่าอ่ะ
ร้านมันสกปรกมากใช่ไหมฮะ
จะมี
บังอาจด่าฉันว่าร้านฉันสกปรกใช่ไหมปั๊มแล้วลูกค้ากำลังใส่เครื่องปรุงพิเศษอยู่นะ
ดูฉันนั่งอยู่ในปลอด
ได้ค่ะได้เลย
ได้ค่ะ
อ่า
อยู่ในนี้ปลอดภัยไหมเนี่ย
จะอร่อย แกคิดว่าอร่อย
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย โอเคปรุงเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ
ปลอดภัยใช่ไหม
กระซิบนะ
ค่ะนี่ค่ะ
เสิร์ฟโอ้ my god น่า
โอ้ยเสิร์ฟแล้วโอ้
เออ
กิน
ย วิงวิงด้วยอ่ะจานผักมันสะอาด
Seafood chowder
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
มากเลยมีแสงด้วย
นี่ค่ะ
โอ้ my god
โอ้ยแล้วทำไมจานฉันไม่สะอาดอ๋อ
ดูสกปรกมากไม่ดู
เดี๋ยวนะ
มีแสงอ๋อ
อร่อยมาก
อันนี้คุณปากเจออันนี้นะคะส่วนคุณหัวม่วงตรงนี้ค่ะมากิน
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
เอาทำไมเราได้ไม่กินตรงนั้นล่ะ
อ้าวก็ทำไมจะกินไม่กินล่ะว้าย
โอเคนะ
อ้าวลูกค้ามา
โอ้ my god เอาให้ลูกค้าเต็มเลยลูกค้า
ลูกค้ามาแม่
ลูกค้า
เต็มเลย
หนีลูกค้าทำไมคะลูกค้ามาเนี่ย
เต็มร้านเลย
ลูกค้าเต็มเลย
อย่าหนีลูกค้าสิคะลงไปทำกับข้าวลงไปสิ
ลูกค้าเข้าเยอะเกินตั้งตัวไม่ทัน
โอ๊ย ว้ายว้ายอุ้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 ย
ลูกค้า
จัดการลูกค้าหน่อยลูกค้านี่มันมากินฟรีไอ้พวกของกินฟรี
โอเคโอเคกินฟรีเหรอ
ใช่ในโต๊ะที่แบบหรูหน่อยเออนี่เป็นแบบทางเข้าแล้วกัน อะไรเนี่ย
เก้าอี้ใส่ลุงฉันหายไปไหนอ่ะ
อะไรนะ
เก้าอี้ใส่ลุงฉันหายไปไหน
ออกไปจะไม่เสร็จเลยเนี่ยเฮ้อ
เก้าอี้ใส่ลุงฉันน่ะโอ้ยอยู่นี่ไง
ลุงเล้งอะไรล่ะเพอร์เจอร์นี่อะไรอ่ะอุ้ยโต๊ะนี้เลิศโต๊ะนี้เลิศอันนี้ VIP เลยแล้วกัน
ได้เลย
โอ้ย
มานั่งรอไง
นั่งรอสิ
ฉันนั่งรอฉันเนี่ย
เดี๋ยวเชฟเขาเอามาเสิร์ฟ
เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้วนี่ลูกค้
โอ้ my god
ไหน
า มันเป็น ซีฟู้ดทะเลลึกนะคะจากปลาน้ำลึกปลา anglerfish นะคะขุดมากว่าจะดำลงไปจับมาแต่ตัวเนี่ยยากมากเลยอะไรอ๋อ
ไหน ฉันอยากได้ซุปปลาวาฬ
เฮ้ย
ปลาโอเคได้นะซุปปลาวาฬนะคะแป๊บนึงนะ
ได้ใช่ได้อยากกินชุบปลาวาฬ
ซุปปลาวาฬมาเสิร์ฟแล้วค่ะคุณลูกค้า
โอ้ my god ตัวใหญ่มากอุ้ยน่ากินนะโอ้
เป็นปลาวาฬแดดเดียวนะคะคุณลูกค้าลองกินดูนะ
my god ทำไมปลาวาฬมีเขี้ยวอ่ะ
เอาไว้กินแพลงก์ตอนไง
อุ้ยงำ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 อุ้ยอร่อยมาก
อร่อยไหม โอ้ยเห็นไหมได้ 10 บาท
แต่ว่าเนื้อหยาบไปนิดนึงไม่รู้ว่าตากแดดนานหรือเปล่าตากแห้งนานหรือเปล่า
ไม่อ่ะไม่เคยกินเนื้อปลาวาฬสินะเนื้อมันจะแบบไม่นิ่มมันจะหยาบๆอย่างนี้แหละ
ไม่มีอุ้ยฉันให้เพื่อนกินด้วยได้ไหมเนี่ยอารีนาเนี่ย
ลูกค้าอย่าบ่นดิไม่กินก็ไม่กินก็โยนทิ้งไป
อ้าว เฮ้ย จะกินไม่เสร็จเลย
ไม่กินก็โยนทิ้งไป
ทำไมเดี๋ยวฉันเอาฉันอยากกินแบบว่าล้างคอฉันอยากกินซุป
ได้เลยสักครู่นะซุปสูตรลับมากำลัง้ทำให้นะโอเคเสร็จแล้วซุปสูตรลับของร้านนี้
ได Oh my god it's so red so looks like delicious มากเลยค่ะพี่
กินแล้วโล่งคอแหละมันเป็นซุปนะเนี่ย
งำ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 อะไรนะ
เออไปโยนไป
เฮ้ย ไปไหน เดี๋ยวไปไหนเนี่ย เดี๋ยวไปไหนวะ เดี๋ยวไปไหนอะ
ไม่โอ้
Oh my god ยังกินไม่เสร็จเลย Oh my god เดี๋ยวออกนอกร้านไปแล้วไปไหนวะไม่ทันได้มองด้วยซ้ำอ่ะ
เดี๋ยวเอาให้มาเดี๋ยวมา
โอเคโอเค
โอ้
โอเค
ไปหาในถังขยะเหรอโอ้โห
โอ้นี่
อันนี้นะคะลูกค้านี่อร่อยไหมคะ
โอเคคุณลูกค้า
อันนี้ค่ะ
อร่อยเลิศเลยค่ะ
โอ้ย
อุ้ยความ โอเคความอ๋อเป็นแบบเซอร์ไพรส์เป็นแบบต้องเปิดออกเขาเราดูข้างในมีอะไรใช่ไหม
อ่ะ เดี๋ยวดูนะปุ๊บแต่
ต้องพลิกต้องพลิก
นนี
ว้าย่ น่ากินมากพุดดิ้งมาก
น่ากินนะกินละค่ะ ซุปกระดูกหมา
วุ้นปลา
นะเอาวุ้นปลาใช่
อ๋อเหรอ
ร้านหน้าเทาร้านหน้าเทา อุ้ยร้านหน้าเทาอุ้ยเลิศว่ะในเก้าอี้อันนี้นั่งเก้าอี้ชมวิวข้างนอกไปเผื่อนั่งรอแบบลูกค้าเยอะ เผื่อลูกค้าเยอะโอเค พรมหนังหมี นี่พรมหนังหมีห้ามเข้า เหมือนร้านเราต้องใหญ่ขึ้นนะเนี่ยเอาดีๆอู้พัดลมเดี๋ยวลูกค้าร้อนโอเค เดี๋ยวลูกค้าร้อนอ่ะเป่า เป่าเป่า VIP ตรงนี้VIP ตรงนี้ฟีลแบบนั่งกินแบบไอ้นี่ใกล้ๆสวนไงVIP กินตรงนี้นะ โอเคคุณหิวอุ้ยไม่กลัวพ่อกลัวกินได้
นี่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 
ว้าเธอมันเลิศเลยแหละ
สี่ชิ้นสี่ชิ้น
เธอมันเลิศเลยแหละเดี๋ยวให้กินพิเศษเลย
บาร์บีคิวพลาซ่า
ได้ฉันมีของเมนูให้เธอกินพิเศษด้วยนั่งรอเลยคุณลูกค้าของพิเศษสำหรับคนเก่ง
โอเจนี่ฉันมีกระถางต้นไม้ให้ด้วย
โยนเลยโยนเลยเจ๊โยนเลยเออเลิศเลยแหละเดี๋ยวจะเอาเมนูสำหรับคนเก่งไปบวกพลังโจมตีแรงมากไปเร็วนั่งรอ
ได้เลยมาฉันพร้อมแล้ว
นี่เนื้อหมาย่าง
เออไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เอาได้กินพิเศษของคนอื่นเลยนะคนอื่นได้กินอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออ เออจริงด้วยนั้นขอกินเลยแล้วกันเออ
อ๋อเนี่ยไม่กินเดี๋ยวจะโยนทิ้งให้ดู
โอ้ย เดี๋ยวขอถ่ายรูปเช็คอินก่อนถ่ายรูปเช็คอินหน้าร้าน
ได้เลยเช็คอินเช็คด้วยนะเช็คอินเรามีรีวิวลดให้2
นี่ลูกค้านะ
บาทนะรีวิวลดให้2 บาทนะ
นี่เขาบอกว่ารีวิวร้านลดราคาด้วยมา
ลด2 บาทนะลด2 บาทลด2
ไหนล่ะ
ร้าน
บาทนะ
เอาข้าวหน่อยเอาข้าวหน่อย
อาสั่งลูกค้านั่งรอเลยลูกค้าแป๊บนึงลูกค้าถ้ารีบไม่มาแต่เมื่อวานล่ะคะลูกค้า
เมื่อวานก็มาวันนี้ก็มา
เมื่อวานไม่เปิดอ่ะ
มาทุกวันเลยล่ะแต่โอ้โหไม่ทำไม่ทันสักทีได้สั่งสองได้หนึ่งสั่งหนึ่งได้ครึ่งหนึ่ง
เออ ลูกค้าจะเข้าน่ะ
โอเควันนี้สั่งอะไรคะมีเมนูเยอะมากเลยมีนี่มีเนื้อมาใหม่เลยอยากกินไหม
เนื้อมาใหม่
ลดเอาเนื้อมาใหม่เลย
เนื้อสเต็กเนื้อสเต็กตัวเงินตัวทอง
เออเอาเนื้อมาใหม่ด้วยค่ะ โอ้ยน้องคะ
น่าสนใจ
ลงโต๊ะด้วยค่ะน้อง
โอ้ยเด็กลูก
น่า
ไม่ใช่
ใครเนี่ย
สนใจ
ลูกใครเนี่ยลงไปไปล้างจานไปล้างจาน
โอ้ย หลานป้าหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อมันเป็นโชว์พิเศษค่ะเป็นการเต้นโชว์
อ๋
อ่า
คุณลูกค้า
อโอเค
รับนะรับนะรับนะ
โอเคโอเครับว้ายโอ้ my god ออกนอกร้านไปเลย
อ่ะ มันแหละโอ้ยลูกค้าลูกค้าเข้าลูกค้าเข้า
จะว้าย
ทัวร์จีนทัวร์จีนมา
ลูกค้าเข้า
โอ้ย
ตัวจีนลง
ลูกค้ายิงไอ้
เจ๊ ทัวร์จีนมาค่ะเจ๊เจ๊
อย่านะอย่า
เจ๊
นี่ชงชงน้ำมันชงนิ่งอันนั้นจริงจริงจังจงจริงแป๊บนึงตัว
โอ้เลิศ
จิงกังกุงจิงกังกุงน่ะ
จีนมา ว่ะ ทุกคนมานั่งเร็วมานั่งที่แล้วเอาไม่กินนาทีกินเองก็ได้วะ
ไหนล่ะ อ้าว
คุณลูกค้าคุณลูกค้าครับคุณอย่าเพิ่งพูดมากค่ะคุณลูกค้าอยากกินอาหารอะไรครับนี้ร้านมีของแบบอร่อยมากเลยสนใจไหม
คน ได้ค่ะ
สนใจมาก
สนใจค่ะ
อ๋อนี่
ยังไงล่ะ
เมนูแรกนะขอเสิร์ฟเป็นแบบว่า basic basic ก่อนดีไหม
ได้เลย
ได้เลย
basic
โอเ
ได้เลย
เชฟ
ค
เออ
ไม่บอกเมนูก่อนเหรอ
ไม่บอกไม่บอกเมนูแรกนะเมนูแรกเลยจะเป็นสเต็กที่อร่อยมากนี่
อุ้ยร้อนมาก
เรากินพร้อมกัน
น่ากินม
โอ้ย
นะ
าก
อันนี้ของคุณเอมิค่ะคุณเอมิค่ะ
โอ้เออ
คุณ
อ่
เออ
นบค่
า
อุ้ย
ะคุณสวยค่ะ
โอ้ยจัดจานสวย
เออ
ทำไมเหมือนกันสามจานเลยล่ะ
มาก
เอาก็มันเมนูเดียวกันคุณสวยข้างจานข้างล่างนะคุณ
เอา
อ๋อ
สวยอ่ะ
ไหน
เนี่ยข้างๆเนี่ยจานเนี่ยคุณสวย
เอาทำไมฉันได้ เอาทำไมฉันได้กินตรงนั้นล่ะ
<laughs> VIP ไงอันนี้มาแล้วซุปปลาไทยน้ำลึกนี่นะคะอันนี้
โอ้ my
โอ้ my
ของคุณเอมิ
god
god ไหนล่ะ
ค่ะ อันนี้แบบใหม่ต้องแบบว่าต้องเปิดเอาลุ้นเซอร์ไพรส์
โอ้ความหมดแล้วเจ อ๋ออ๋อโอเค
เป็นความอาต้อง
อ๋อโอเค
ต้องแบบ
เสิร์ฟแบบ new
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
normal
เซอร์ไพรส์อ๋อไม่เซอร์ไพรส์แล้วนี่เซอร์ไพรส์
อ๋อ แล้วเสิร์ฟชุบแล้วเสิร์ฟซุปปลาให้ปลากินโอเค
อันนี้ของคุณนบนะ
โอ้ my god
ของคุณสวยนะ
อ่ะอุ้ย
โอ้ย
1 2 3
ตามสิ
หนึ่งสองสาม
เอออ้าว
เอออร่อยไหม
อร่อยมาก
อ๋อไม่กินกินเองนะ
เออ
กินอ้ำอร่อยมากคุณอา
เนื้อปลาปิรันย่าเองแหละอร่อยดี
โอ้ my
โอ้ย
ไม่ได้มัน
god
ยังไม่เข้าถึง signature
ก็ว่าอยู่
ต่อไป
จริง
signature แน่นอนมาแล้ว นี่
เฮ้ยอะไรอะ
อันนี้คือ main course เลยเหรอ
ใช่ main course เลยกินลารี่คู่ครองแน่นอน1
โอ้ยเข้าถึง อ่า
2 3
ของซ้ำ
หนึ่งสองสามง่ำ
อ่าของซ้ำอ่า
อร่อยไหม
อืม
คุณเคยไหมล่ะ
อร่อยมาก
สุดละ
อะไรเงี้ย
แต่กลิ่นแปลกๆเนาะ
เอามาจากช็อกโครกเมื่อกี้ใครไม่รู้ไปอึมาต่อให้ทุกคนต่อไปเป็น
จริง
main เป็นอาหารจานหลักนี่
เอา
main
เอาไหน
ไหนล่ะ
course
เจ๊
อุ้ย my god ไหน
โอ้ my
เสิ
ล่ะ main course
god
ว้าย
ร์ฟเขียง
เขียง
โอ้ย มีแต่เขียงอ่ะ ไหนอ้าวไม่พริกหน่อยเหรอพริกหน่อยสิ
ไม่เหรอ
พลิกเองเป็นไหมล่ะมีมือไม่ใช่หรออันนี้นี่
พี่ก็ออกมาสิ เออเออ
เป็นเนื้อจากไอ้นี้เลยเนื้อจากยุคแบบว่า
อ่าจาก
นี่
เก่าๆเนื้อไดโนเสาร์อร่อยมากหายากก็
ไหนคะ อ
โอ้ my
ลองกินเร็วคุณลูก
่า
god
ค้าอร่อยเลยแหละ
เหมือนจริงมาก
ลองกินดูก่อน
มา
หนึ่ง
1 2 3
หนึ่งสอง
สอง
สอง
สาม
สามง่ำ
สาม
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมันเนื้ออะไรเนี่ย
อร่อยมาก
เนื้อตัวเงินตัวทองน่ะ
โอ้
โอ้ my god
อ่ะ
ต่อไปของหวาน
หรอ
เออ
ไหมของหวานไหมทุกคน
ของ
อ่ะของ
ได้
หวานของหวาน
หวานของหวาน
นี่เค้กสีเหลืองอลาม
โอ้
โอ้ my
อ๋อ
ย
god ชีสเค้ก
It tastes good
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ชีสเค้ก
ชีสเค้ก
<laughs>
อาจจะเป็นชีสไม่ใช่ชีส ชีสเค้ก
ชีสเค้กชีสเค้ก
อ๋อชีสอ๋อชีส
อ่าโอเค
ลองกินดู 1 2 3
อ่า
อ่าอ่างับงับ
สองสามงามอร่อยมากอุ้ย
อร่อยไหม
งับอุ้ย
อร่อยอร่อยปิ๊งเลยเมื่อกี้ตา
อร่อย
เอ้ย
ปิ๊งเลยอ่ะแบบสีเขียวเลยล่ะ
เอามาจากส้วมเมื่อกี้เหมือนกันเลยต่อไปเมนูแบบญี่ปุ่นบ้างไหมญี่ปุ่นบ้างไหม
เปรี้ยวนำหวานปลาย เออ
ญี่ปุ่นอ่
อ่าได้เลยค่ะ
อะไร
า
ได้เลย
อ่ะ
ซาจิมิ
ปลาดิบปลาดิบ
ซาซิมิ
อ๋อ
ปลาดิบนะปลาดิบ
อะไรล่ะ
โอ้ my
อ๋อ
โอ้ my god
god
อันนี้
ซาจิมิซาจิมิ
อันนี้ของคุณเอมี่
อันนี้แล่หรือยังคะสดเกิน
สดเกินอันนี้ของคุณนบคุณนบ นี
อุ้ย
คุณน้อ่งโอ้ my god
โอ้ my
อ๋อ
ไม่กิน
god อันนี้ของคุณสวย
จะมองไม่เห็น ไฟไดนิ่งป่ะ
โอ้ย อันนี้มันป้าสิ
เดี๋ยวยังมีอีกไม่มีของพิเศษอีกอันนึง
อ่ามีอีกเหรอ
โอ้ my god
แมงกะพรุนหัว
ได้เลย
มีเยอะจังเลยเนาะ
กระสุนแมงกะพรุนหัวกระสุนทุกคน
ดองหรือ
อุ้ย
หา
เปล่า
อุ้ย
อ๋อนี่กำลัง
ยากมาก
เป็นเทรนด์ตอนนี้
ดองหรือเปล่าดองหรือ
ใช่
โอ้ my god
เปล่า
นี่ทาดา
ฮา
อ่าอันนี้
โอ้ my god
โอ้ my god
โอ้ my god อันนี้คือรีดมาเฉพาะผิดล้วนๆเลยเหรอ
แมงกะพรุนหัวกระสุน
ใช่หรือเปล่าโค
อร่อยมากของแพงมาก
แล้วจะใครจะกินล่ะ
ใช่เปล่าใช่ที่คิดหรือเปล่าโคเรียโคเรีย
ฉันไง
อ้าว
หรือเปล่า
อ๋อ
ปิดร้านออกไปออกไปอี
อ้าว
โอ้ my god โอ้
พวกนี้
my god โอเคยังไม่จ่ายตังค์เลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ออกไปออกไปจากร้านฉันออกไปออกไป
เฮ้ย
พวกนี้นี่นะขอตัวลานะทุกคนเจอกันใหม่ครั้งหน้านะบ๊ายบาย
บายบ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
าย
ย
บายเย้